หวัดดี แกเป็นแมวหรือหมาเนี่ย หนูเป็นหมา เออ เป็นแมวช่วยเงี้ย ไอ้หนูมันหมานะอ๋อ งานงาน หนูอยากกินข้าว โอ้ยฉันอยากง่วงนอน เออไม่มีอะไรทำปิดขี้เกียจ เฮ้ยอย่าตดนะยิ่งแคบอยู่ สายเริ่มมา อ๋อ เท่นะ โอ้เจ๊เท่อ้าว จะนอนแล้ว ง่วง อยากกินหนูอยากกิน อิ่ม ไม่ไหวแล้วโอ้ย